โยโยโยบายมังตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับยูฟ่าเนชั่นลีกยังเป็นไฮไลท์ของคืนวันนี้นะครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมเวลา 01.45 ในลีก A กลุ่ม 4 ครับฮอลแลนด์ทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับเบลเยียมรองจ่าฝูงนะครับเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มเลยครับฮอลแลนด์มี 13 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดบุกชนะโปแลนด์ 2-0 นะครับหลุยส์ฟันกาวก็เรียกผู้เล่นชุดใหญ่มาติดทัพยกชุดเหมือนกันนะครับเกมรับนำโดยเฟอร์กิลฟันไดครับตรงกลางมีเฟรงกี้เดยองนะครับแนวรุกมีทั้งคอดี้กักโปเมมฟิสเดปายซีเฟนเบิร์กไวครับพร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่เบลเยียมของโรเบโตมาร์ติเนสครับมีอยู่ 10 คะแนนจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเวลส์มา 2-1 ครับตัวหลักๆในชุดนี้ครับแน่นอนยูริติลิมันส์อยู่ตรงกลางนะครับแนวรุกมีทั้งเควินเดอบรอยตัวเก่าอย่างเอดันอาซานะครับกองหน้าบิชชี่บัตชูยี่ครับนัดที่แล้วลงเล่นตัวจริงนะครับตัวด้านข้างก็เป็นยานิกกาลาสโกไหนจะมีดิสเมอร์เทนนะครับที่พร้อมจะลงล่าตะข่ายเช่นเดียวกันครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นฮอลแลนด์บุกถล่ม 4-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ฮอลแลนด์เป็นต่อเพราะเล่นในอัมสเตอร์ดัมเล่นในบ้านนะครับคือเอาง่ายๆฮอลแลนด์เนี่ยจริงๆขอแค่ผลเสมอครับก็จะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับในขณะที่เบลเยียมก็ต้องพยายามลุ้นบุกชนะแล้วก็ไปว่ากันที่ประตูได้เสียนะครับผมรู้แล้วเนี่ยเอาง่ายๆเบลเยียมคงไม่อยากแพ้ฮอลแลนด์ไปกลับแน่ครับเพราะว่าเกมแรกในบ้านโดนมาแล้วครับเกมนี้เนี่ยผมว่าเบลเยียมน่าจะมาเล่นเพื่อผลการแข่งขันเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆฮอลแลนด์อาจจะดูวูบวาบก็จริงนะครับแต่ถ้าไปดูรายชื่อตัวผู้เล่นผมว่าก็เป็นฮอลแลนด์ที่ไม่ถึงขนาดที่จะมีผู้เล่นระดับท็อปมากนักนะครับวัดกับเบลเยียมไม่ต่างกันครับเกมแบบนี้วัดใจเบลเยียมดีกว่าครับซื้อ2มุมนะครับเบลเยียมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์เบลเยียมเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย